เรือประมงในจังหวัดสงขลานะครับต้องบอกว่าเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับในการขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำที่บริเวณท่าจอดเรือนะครับหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการประกาศเตือนนะครับว่าฝนตกหนักถึงหนักมากครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมนี้ครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับได้มีการประกาศนะครับว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยในวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคมนี้ และก็ขอให้ชาวเรือครับเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กนะครับควรงดออกจากฝั่งหลังจากที่มีการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับทำให้ในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรือประมงอวนลอยนะครับแล้วก็เรือประมงอวนซังปลาจระเม็ดนะครับที่ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ในการลงเรือทั้งอวนทั้งน้ำแข็งน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงทางมะพร้าวครับสำหรับทำเป็นซังในการจับปลาจระเม็ดนะครับต้องออกหยุดเรือไปก่อนนะครับเพราะว่ามีการแจ้งเตือนนะครับไม่กล้าที่จะเสี่ยงในการนำเรือเนี่ยออกไปทำประมงในช่วงนี้ครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ แพปลาส่วนใหญ่ยังคงปิดเนื่องจากไม่มีเรือมาขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำทำให้ในช่วงฤดูมรสุมของทุกปีนะคะถ้าเทียบเรือประมงใหม่สงขลานะคะจะเงียบเหงาบางครั้งก็มีความจำเป็นต้องสั่งปลามาจากจังหวัดพังงาซึ่งเป็นแหล่งปลาใหญ่นะคะแหล่งปลาแหล่งใหญ่ของทะเลอันดามันหากมีออเดอร์สั่งเข้ามาจากตลาดกลางสินค้าสัตว์น้ำมาเลเซียและตลาดกลางสินค้าสัตว์น้ำสิงคโปร์เพื่อส่งไปขายเพื่อไม่ให้เสียลูกค้าจากตลาดต่างประเทศนะคะรวมทั้งปลาข้างเหลืองที่ใช้เป็นอาหารปลากระพงในกระชังที่เกาะยอก็จะขาดแคลนโดยเฉพาะในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือของทุกปีค่ะคลื่นลมในทะเลก็มีกำลังแรงเรือประมงไม่ออกไปทำการประมงค่ะส่งผลทำให้สินค้านะคะสัตว์น้ำมีราคาแพงขึ้นอีกด้วยค่ะ